ดูเห็นกันแต่เรายัง
เต่าหับเต่าหับรู้จักไหมเต่าหับ เต่าหับก็คือมันพับได้ทั้งสองท่อนเห็นไหมฮะมันมีรอยพับอยู่ พับท้ายพับหัว เนี่ยข้างหลังมันพับได้ เต่าหับ โอ้โห หาดูยากหาดูยาก เต่าหับ โอ้โหหาดูยากเนี่ยผมไม่เคยเห็นเนี่ยเต่าหับ คือมันพับได้สองท่อนนะฮะ ข้างหลังก็พับได้ ข้างหน้าก็พับได้ข้างหน้านี่ พับก็คือเอาหัวออกมา ข้างหลังนี่หางออกมา โอ้โหหาดูยากครับบางคนก็หาหวยนะได้ยินเขาว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหลัง มันเป็นเต่านานะฮะ โอ้โหนี่ หาดูยากนะ ตัวใหญ่มาก ผมตื่นเต้นนะเนี่ย เต่าหับโอ้โห งงละสิ ให้แม่ทำหวยใช่ไหม อ๋อ
อ้วนเต่าตัวเนี้ยกระดาษมา
ดูเอาเองนะว่ามันมีเลขอะไรตาใครตามันเขาไม่ให้บอกกันด้วยนะ
อืม